หนักหน่วงอุตุประกาศฉบับที่ 9 ถึง 11 ฝนตกหนักสุด 80% ของพื้นที่ พายุเคลื่อนตัวจากอ่าวตังเกียเข้าเมืองท้ายบินประเทศเวียดนามพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลูกยาใจทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 22 กรกฎาคมในช่วงเที่ยง แอดมินจะพามาติดตามเส้นทางของพายุกันนะครับจากที่พายุเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ เข้าสู่บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำ และในขณะนี้เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียและมาที่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับบริเวณพื้นที่เมืองท้ายบินประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่สปป.ลาวทางตอนบนในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ 22-23 กรกฎาคม และจะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยและบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาทางตอนบน หลังจากพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วค่อยๆอ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนกำลังแรงค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพายุดีเปรสชั่นและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมมาเรื่อยๆและจะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับซึ่งจะกระจายกลุ่มฝนให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยในวันนี้ฝนมากสุดจะอยู่ที่ 80% ของพื้นที่จะมีพื้นที่ไหนที่ได้รับผลกระทบกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ พายุโซนร้อนวิภาความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางจากเมื่อวานนี้ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพิ่มความเร็วลมสูงสุดขึ้นนะครับเป็น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงลดความแรงลงนะครับ กำลังของการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยนะครับด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะทำให้ในวันนี้ 22-24 กรกฎาคมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ลมกระโชกแรงระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มกรมอุตุจึงออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 10โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 22 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ส่วน 23 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 23 กรกฎาคม บริเวณพื้นที่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง 23 กรกฎาคม เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก 23 กรกฎาคม บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ 23 กรกฎาคม บริเวณพื้นที่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ส่วน 24 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 24 กรกฎาคม บริเวณเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง 24 กรกฎาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก 24 กรกฎาคม บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ 24 กรกฎาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ก็จะทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น อันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 4 เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ และเรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนควรงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดที่แอดมินได้ไล่เลียงให้ฟังนะครับ ดังนั้นนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 22-23 กรกฎาคม พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก จังหวัดจันทบุรี ตราด กาญจนบุรี ตาก ลำปาง แพร่ น่าน พะเยา เชียงราย เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี ปราจีนบุรี นครนายก สุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี ลพบุรี นครสวรรค์ กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ลพบุรี ขอนแก่น หนองบัวลำภู กาฬสินธุ์ และมุกดาหารนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 22-23 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 27-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 27-32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 28-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งฝนร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 30-32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 30 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 30 ลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณพื้นที่ระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร เช็คพิกัดปักหมุดพื้นที่ฝน 22 กรกฎาคมจะเริ่มจากเวลาประมาณ 13 นาฬิกา แม่สอด 5.6 อุ้มผาง 9.6 ทองผาภูมิ 6.7 สวนผึ้ง 1.5 ประจวบคีรีขันธ์ 1 บางสะพานน้อย 1.1 สอยดาว 1.7 จันทบุรี 4.3 ตราด 7.2 เลย 0.7 หล่มสัก 1.6 เวียงจันทร์ 3.5 อุดรธานี 1.6 บ้านท่า 2.7 ท่าแขก 4.6 มุกดาหาร 2.3 โพชัย 1.4 ขอนแก่น 1.4 เชียงราย 3.7 ท่าขี้เหล็ก 3.2 เชียงคำ 5.5 ปัว 8.6 เทศบาลเมืองน่าน 6.2 ชัยบุรี 12.5 และเวียงจันทร์ 3.7 15 นาฬิกาเร็วเปลี่ยนฝนในบริเวณพื้นที่ แม่สอด 4.1 อุ้มผาง 11.5 ทองผาภูมิ 9.6 นครสวรรค์ 2.7 วิเชียรบุรี 1.4 พิษณุโลก 4.6 หล่มสัก 3.7 ปัว 7.7 เชียงราย 5 ชัยบุรี 18.1 เวียงจันทร์ 7 เลย 1.8 อุดรธานี 2.6 ขอนแก่น 1.5 บ้านท่า 2 โพชัย 2.1 มุกดาหาร 1.6 ท่าแขก 3 ตาแก้ว 6.1 พระนครศรีอยุธยา 1.1 จันทบุรี 6 ตราด 6.6 สวนผึ้ง 1.2 ประจวบคีรีขันธ์ 2 บางสะพานน้อย 1.4 ทองผาภูมิ 9.8 อุ้มผาง 12.2 แม่สอด 4.3 อมก๋อย 2.5 และขุนยวม 1.6 หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ